สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะ วันนี้ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการดู พระสังกัจจายน์หลวงพ่อเงินกรุวัดขวางนะครับ พิมพ์เศียรเล็กนะฮะ สำหรับพระองค์นี้ก็เป็นของท่านนาวาอากาศโท สมศักดิ์อัศวราพนิชนะครับ ก็ต้อง กราบขอบคุณท่านไว้ณที่นี้นะฮะ เราไปดูกันเลยครับ องค์นี้เป็นเนื้อหาแบบ ไม่ลงกุนะครับ คือผิวจะไม่มีคราบกุ เนื้อหาจะเป็นเหมือนกับพระสากลนิยมทั่วไป เห็นโลหะเหลืองอมเขียวเลยนะฮะดูเรียกว่าแท้ดูง่ายสบายตาแท้มาแต่ไกลครับพี่น้องครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เราจะต้องจำพิมพ์ให้ได้ก่อนนะครับ คือพระแท้เนี่ยจะมีความคมชัดลึกนะครับ ก็เหมือนที่ผมแนะนำในคลิป พิมพ์เศียรโตนั่นแหละฮะ ดูพิมพ์ทรงให้ได้ก่อนนะฮะว่าพิมพ์เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะฮะท่านไล่ดูไปแต่ละจุดนะครับทีละจุดว่าการวางมือเขาเป็นยังไง วางเท้าเป็นยังไงนะครับใบหน้าเขาเป็นยังไงนะครับเศียรเป็นยังไงอันนี้สำหรับด้านหน้านะครับ วันนี้ผมมีให้ชมอยู่3องค์นะฮะแต่จะไล่ไปตั้งแต่องค์นี้แบบไม่ลงกุก่อนนะครับเรียกว่าเป็นเนื้อหาแบบสากลนิยม นะ อย่าลืมนะฮะจำพิมพ์ทรงพิมพ์ได้เนื้อหาได้ความเก่าได้ นั่นคือเป็นพระแท้นะคะคำว่าพิมพ์ได้เนี่ยก็คือพิมพ์ถูกต้องทุกอย่างนะฮะไม่ผิดไม่เพี้ยนการวางมือวางเท้านะครับ ใบหน้าใบตานะครับ เขาต้องได้เป็นลักษณะที่ว่าเป็นของ พิมพ์เศียรเล็กกุวัดขวางนี้เลยนะครับ แล้วเราค่อยไปดูที่เนื้อหาความเก่า กันนะฮะ ชมด้านหน้าไปแล้วเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันต่อของ พระสังกัจจายน์พิมพ์เศียรเล็กแบบ ไม่ลงกุนะครับผม ครับก็นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะฮะท่านดูนะฮะจำไว้นะครับดูนะความคมของเม็ดพระศกนะครับคือพระเนี่ยเวลาที่เรา บอกว่า หล่อโบราณเนี่ยอาจจะมี ตื้นบ้างลึกบ้างอะไรเงี้ยบางทีเนี่ยแต่เราต้องเน้นว่าพิมพ์ต้องคมชัดลึกไว้ก่อนนะครับอะไรที่ตื้นอะไรที่ผอม <laughs> อะไรที่ เรียกว่าบางผิดแผกแตกต่างไปจากนั่นเนี่ยเราต้องหลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับอย่าไปคิดเข้าข้างตัวเองนะครับ ย้ำเสมอว่าผิดพิมพ์คือไม่ใช่นะครับอาจเป็นพระเก๊หรือออกวัดอื่นยุคหลังหรือว่า คือไม่ใช่วัดขวางนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ จำไว้นะฮะจำพิมพ์ไว้ว่าด้านหน้าเป็นยังไงด้านหลังเป็นยังไง บางช่วงผมอาจจะ ไม่ได้ พูดประกอบนะฮะแต่จะให้ชมภาพไปเรื่อยๆแทนนะครับผม สำหรับอันนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับนะฮะจำไว้นะครับสังเกตนะฮะด้านข้างเนี่ยเราต้องไล่ดูตั้งแต่ด้านบนมาเลยว่า ตั้งแต่เศียรนะครับ นะฮะขนงคิ้วนะครับนี่ฮะ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ นี่ฮะ คือผมว่าดูแบบนี้แล้วเนี่ย ยังไงท่านก็ดูเป็น นะฮะ ครับ ดูทุกด้านมาแล้วนะครับก็มาดูใต้ฐานกันบ้างนะครับ สังเกตนะฮะนี่ฮะเนื้อหา เหลืองอมเขียวดีจริงๆนะครับพี่น้อง ใครที่เล่นสายหล่อนี่ปฏิเสธไม่ได้นะครับกับ พระสังกัจจาย รุ่นนี้นะฮะพิมพ์นี้ว่ามีความเก่านะฮะถึงยุคจริงๆนะครับผิวธรรมชาตินะครับ ใต้ฐานก็ ตะไบเรียบนะฮะจุดสังเกตอีกอย่างนะครับเหมือนกับเศียรโตนะก็คือนะฮะ วัดขวางส่วนใหญ่นะครับ ฐานจะเป็น2ชั้นนะครับสังเกตนะครับดูขอบนะครับจะเป็น2ชั้น อันนี้เป็นพระที่ดูง่ายจริงๆนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราไปดูองค์ที่2กันบ้างนะครับอันนี้เป็นผิวแบบ ลงกุนะครับนี่ฮะชัดเจน จำพิมพ์แล้วนะครับเราก็ต้องมาจำว่า ผิวแบบลงกุเป็นยังไง นะเอกลักษณ์ของกุวัดขวางเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว นี่ฮะผิวกรุเนี่ยเขาจะเป็นผิวออก เรียกว่า น้ำตาลอมดำนะฮะบางท่านอาจจะเรียกว่าแดงอมดำนะเหมือนเขาคล้ายๆจะมี2ชั้นนะครับนะผิวข้างในแดงนะฮะแล้วมีเคลือบอีกชั้นเป็นสีดำนะฮะซึ่งเราไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ อันนี้ แม้จะผิวลงกุแต่ก็เป็น ที่ดูง่ายนะครับเป็นอะไรที่ดูง่ายมาก ครับสาเหตุที่ว่าผมบอกว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะแม้จะเป็นพระที่เป็นผิวที่ลงกุแต่ทำไมถึงบอกว่าเป็นพระที่ดูง่ายซึ่งบางคนบอก ผิวกุเนี่ยเป็นพระที่ดูยาก ก็เพราะว่าความเก่านะฮะเขาฟ้องนะครับองค์นี้นะครับ เป็นพระผิวกรุที่ดูง่ายมากๆเพราะว่าเขามีความแห้งนะครับแล้วก็มี ร่องรอย ผ่านการเวลาการคล้องใช้มาอย่างชัดเจนนะฮะอันนี้เป็นด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านข้างก็จะเห็น เรียกว่า คราบการที่ว่าใส่กรอบ คล้องใช้มาเรียกว่านานเลยฮะสนิมขุมการจับอย่างเงี้ย นานแน่นอนนะครับก็ สงสัยคล้องตั้งแต่เปิดกุฮะออกกุมา เปิดกุปี 2527 ใช่ไหมครับก็ใส่ตลับคล้องมาตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะครับ ครับก็มาชมด้านข้างกันต่อนะฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะเนี่ยครับ ดูสนิมขุมนะฮะ มีคราบเขียวสนิมขุมนะจับแน่นมากนะครับเนื่องจากว่าอยู่ในตลับนะครับใส่คล้องใช้อยู่ในตลับนะครับ เจ้าของในคล้องใช้มายาวนานนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับ ไอ้อะไรจะคราบแดงๆนี้น่าจะเป็นยางรองตลับนะฮะ นี่ครับ ก็ชมกันไปนะครับจดจำพิมพ์ลักษณะนะครับเนื้อหา ของ องค์พระนะครับอย่างที่ผมบอกว่า บางช่วงบางตอนนะครับผมอาจจะไม่ได้พูดอธิบายนะครับจะเน้นว่าให้จดจำนะครับ พิมพ์ทรงเนื้อหาท่านต้องอาศัยดูบ่อยๆนะครับ <coughs> เพราะว่า องค์ที่ผมให้ดูเนี่ยคือสวยแชมป์นะฮะคัดมาที่เรียกว่าแท้ดูง่ายเลย แบบแท้ก็จริงแต่ดูยาก ก็อย่าไปซื้อนะครับ ครับองค์นี้ก็ลืมบอกไปนะครับก็เป็นของท่านนาวาอากาศโทสมศักดิ์อัศวราพานิชเช่นกันนะครับ สำหรับท่านสมศักดิ์อัศวราพานิชนี่ก็ถือว่าเป็น เพราะว่า กุวัดขวางเนี่ยท่านเก็บไปเยอะมากนะครับ ก็ดีที่ท่านเมตตานะครับ ให้นำรูปมาลงนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับสำหรับแบบลงกุนะครับ ครับสำหรับอันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ สังเกตดูนะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยเม็ดพระศกนะครับเขาจะกลมเด้งเลยครับคือจะนูนเด้ง นะครับ เส้นคอนะครับเส้นคอด้านหลังนี่ก็นะคมชัดลึกนะครับ ผิวอันนี้เป็นอะไรที่ดูง่ายและสวยนะสวยและดูง่าย นะฮะชมกันไปพยายามจำให้ได้นะครับ แล้วท่านจะไม่ผิดหวังนะครับดูคลิปนี้แล้วผมเชื่อว่าต้องดูเป็นทุกคนนะเพราะผมย้ำมากผมเชื่อว่าผมย้ำบ่อยๆจน ท่านรำคาญนะฮะ ท่านอาจจะรำคาญหมั่นไส้ผมก็ได้นะแต่ผมอยากให้ท่านดูเป็นจริงๆนะครับ คือวัดขวางเนี่ยผมมองว่าเป็นพระที่แท้ดูง่ายขอเพียงแค่เราจำพิมพ์และเนื้อหาให้ได้แค่นั้นเองนะครับและเป็นพระที่ราคายังจับต้องได้นะครับพี่น้อง เรียกว่ายังอยู่หลักพันกลางๆอยู่นะครับ บูชามาแล้วก็ขึ้นคอได้คล้องได้สบายใจนะครับพุทธคุณก็เรียกว่าดีเด่นทุกด้านนะครับผม ที่เห็นชัดเจนที่ว่าประจักษ์กับหลายๆคนก็คือเกี่ยวกับเรื่อง เรียกว่า โภคทรัพย์นะครับ เรียกทรัพย์รับทรัพย์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะพิมพ์พระสังกัจจายน์นะฮะ ก็ไปชมใต้ฐานกันบ้างนะครับสำหรับ องค์ที่ผิวกรุนะครับนี่ฮะ ดูง่ายเลยนะครับ จำไว้ว่าพระแบบนี้เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เนื้อหาความเก่านี่จบเลยนะครับฐานเป็นไงฮะ2ชั้นเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ฐาน2ชั้นนะคราบสนิมเขียวนะครับ นี่ฮะคือเขาเป็นรอยเรียกว่า คือถ้าไม่ใช่ผิวแบบนี้เนี่ยเป็นโลหะ เรียกว่า เห็นสีเหลืองชัดเจนโลหะ เห็นโลหะทองผสมชัดเจนเนี่ยกระแสสนิมก็อาจจะไม่เป็นแบบนี้นะครับแต่นี่ก็เป็นผิวกรุนะครับผม ครับมาดู องค์ที่3กันบ้างนะครับองค์นี้คง ให้เห็นได้แค่ด้านหน้านะครับเพราะเป็นพระที่เลี่ยมเปิดหน้า ปิดหลังนะครับองค์นี้ก็เรียกว่าเป็นองค์ดารานะครับอยู่กับผมมาอย่างยาวนานนะครับแต่ตอนนี้ได้เปลี่ยนมือไปแล้วนะครับ ผมจำชื่อเจ้าของไม่ได้นะครับก็ต้องกราบขออนุญาตไว้ณที่นี้นะครับ องค์นี้ที่เอามาให้ชม คือนอกจากให้ชมความสวยงามแล้วก็จะให้ชม ความแตกต่างนะฮะจากพิมพ์อื่นด้วยนะครับ อันนี้เป็นผิวแบบสภาพเหมือนกับว่าผิวเปิดนะครับ เป็นพระผิวเปิด ครับเป็นผิวเปิดเป็นอีกหนึ่งลักษณะของพระที่เรียกว่าแท้ดูง่ายนะครับ ท่านดูนะครับตรงบริเวณข้างที่ผิวเปิดนะฮะ จะเป็นเหมือนมีพลายเงินนะครับมีพลายเงินคุมนะครับโดยรอบนะฮะ โดยรอบที่ว่าเห็นโลหะสีเหลืองๆนะครับนี่ฮะดูจากด้านข้างนะครับคือด้วยหลายมุมนะครับอันนี้ คือรูปสตูเนี่ยถ่ายมาแบบนี้นะครับผมก็ให้ดูแบบเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ นี่ฮะก็จะเห็นนะครับเห็นไหมฮะพลายเงินชัดเจนนะครับเป็นอีกหนึ่งเรียกว่าความแท้ดูง่ายนะครับลักษณะของเรียกว่าพระแท้ดูง่ายนะครับ อีกหนึ่งความแตกต่างนะครับของพระองค์นี้ที่ผมมาให้ชมเนี่ย ก็คือว่า แตกต่างจากอีก2องค์แรกนะครับก็คือตรงฝ่าเท้านะครับที่ผมวงกลมสีแดงไว้นะครับพี่น้องครับ นะ เขาจะมีจุดเล็กๆนะครับ บางคนเนี่ยเขาอาจจะแยกว่าเป็น2พิมพ์คือพิมพ์ฝ่าเท้าจุดกับฝ่าเท้าไม่จุด ผมเองในกลุ่มอนุรักษ์สืบสานเนี่ยผมก็เรียกแยกนะครับแต่จริงๆแล้ว2พิมพ์เนี่ยไม่แทบไม่มีความแตกต่างกันไม่เหมือนกับพิมพ์เศียรโตนะครับที่ AB นั้นจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับเรื่องความสวยงามสง่างามนะครับแต่พิมพ์เศียรเล็กเนี่ยฝ่าเท้าจุด กับไม่จุดเนี่ย มันแทบไม่ต่างกันก็แตกต่างกันแค่ตรงจุดแค่นั้นเองนะครับเรื่องความสวยอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าไม่แตกต่างกันเลยนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะฝ่าเท้าจุดนี่อาจจะคมชัดลึกกว่า แบบฝ่าเท้าไม่จุด จากประสบการณ์ของผมเนี่ย ที่เห็นมาเยอะๆหลายๆองค์เนี่ยไม่ต่างครับไม่ต่าง เรียกว่าบูชาได้สบายใจทั้ง2พิมพ์2แบบนะฮะจะเป็นฝ่าเท้าจุดหรือไม่จุดก็แล้วแต่เพียงแต่ผมเอามาเป็นจุดสังเกตแค่นั้นเอง ก็อย่าลืมนะครับ มีผิว แบบไม่ลงกุนะครับผิวลงกุนะครับอันนี้เป็นผิวนี่เป็นผิวกรุ แล้วก็สภาพผิวเปิดนะครับ แล้วมีพายเงินนะครับ3ลักษณะนี้ถือว่าเป็นพระแท้ดูง่ายแต่อย่าลืมว่า พิมพ์ทรง ต้องคมชัดลึกชัดเจนนะครับ ครับก็ปิดท้ายแล้วนะครับผมก็ให้ดูมาหมดแล้วทั้ง3พิมพ์3แบบเรียกว่า3แบบนะครับผม คือเนื้อหาแบบ ไม่มีคราบกุนะครับ มีคราบกุ แล้วก็เป็นผิวแบบมีคราบกุแต่ว่าผิวเปิดนะครับ จำไว้ว่าย้ำเตือน ให้รำคาญกันอีกครั้งนะครับว่า พิมพ์ต้องมาก่อนนะครับพิมพ์ต้องได้นะครับให้เล่นหาแบบมาตรฐานสากลนิยมนะครับ พิมพ์ต้องได้นะฮะ เนื้อหาต้องได้เขาเล่นกันแบบไหน ให้เล่นแบบนั้นนะครับ อย่าแบบ ผิดแผกแตกต่างไปนะครับ ไม่เช่นนั้นท่านจะพลาดไปโดนพระเก๊หรือพระผิดวัดนะครับผมย้ำเตือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับที่ผม เรียกว่า พาดหัวคลิปว่าดูคลิปนี้จบแล้ว เล่นเป็นแน่นอนเนี่ยผมว่าไม่เกินจริงนะครับ เพราะว่าท่านดูได้หลายรอบเนี่ย ยังไงท่านก็ดูเป็นนะฮะ ย้ำเตือนกันนะครับดูได้หลายรอบ ท่านดูเป็นแน่นอนนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากสิ่งใดผิดพลาดนะครับ การพูดการอะไรอาจจะตะกุกตะกักติดขัดไปบ้างก็ต้อง กราบขออภัยด้วยนะครับผมเจตนาผมคือต้องการให้ท่านได้ความรู้นะครับจากคลิปนี้นะครับผม และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องทุกท่าน กราบขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ